ครับ ผมนุรถไถมือสองครับ วันนี้สวัสดียามเย็น วันนี้มี 2605 กำลังเก็บสี เก็บสีอยู่ฮะ Made in Japan 1,586 ชั่วโมง รถสวยๆฮะ ให้ดู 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 เฮ้ย อันนี้ได้แปะเทปกาวปะ ไม่ได้แปะ เอ้า โห Made in Japan เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเอาออกเลย อันนี้แปะใช่ไหม แปะ แกะออกได้ไหม แกะออกได้ไหม อยากเห็นแล้วเนี่ย แกะออกให้หน่อย อ่ะ แกะเสร็จแล้วฮะ Made in Japan 2605 DT สวยครับ คันนี้สวย สวยๆ เดี๋ยวชมว่าพาชมหม้อน้ำก่อน ดูแค่หม้อน้ำง่ายๆเลย แบตเขาน่าจะเป็นแบตสภาพสวยแล้ว เป็นไงหม้อน้ำ ยกดิ ปูดู ยกดูหม้อน้ำดิ หม้อน้ำติดรถมา ไอ้ตะแกรง คันนี้น่าใช้มากครับ พวงมาลัย power ด้วย พวงมาลัย power ด้วย พาชมฝาข้าง ฝาข้างฮะ กำลังไล่เก็บสีฮะ ฝาข้างเป็น 2605 เดี๋ยวฮะ ฝาข้าง นี่ยาง ยางอ่ะ เดี๋ยวต้องเก็บงานก่อน ยาง เห็นไหมฮะ Made in Japan สี่เส้นยังเป็นยาง Japan เดิมๆอยู่นะ ยางเดิมติดรถเลย Made in Japan อ่ะ ดูเอาฮะ ยางคู่ตัวตั้งแต่รถออกเนี่ย ยางคู่ตัวติดรถฮะ คันนี้รถสภาพสวยฮะ บอกเลยว่าสวย ฝาโปร่งกำลังไล่เก็บสีฮะ เพื่อความสวยงาม ช่างกำลังไล่ประกอบอยู่ครับ ฝากไว้ด้วยครับกับ KUBOTA L2605 DT 26 แรง 3 สูบ พวงมาลัย power กำลังไล่เก็บกันอยู่ฮะ พรุ่งนี้น่าจะได้เห็นโฉมแล้ว วันนี้จะให้ดีแล้ว น่าจะเก็บสีกันให้เสร็จ แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะได้ประกอบ ชมตัวจริงได้ที่ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ 082 238 8443 ครับ 082 238 8443 ครับ นุรถไถมือสองฮะ เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้เลย 082 238 8443 ครับ สนใจขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะฮะ แต่ก็น่าจะยังไม่มีรูปแหละ <laughs> มีแค่คลิปครับ เดี๋ยวนี้น่าจะทำให้ได้มากที่สุด เพราะว่างานปั้นรถไถอีกคันนึงยังงานค่อนข้างเยอะอยู่ พยายามเร่งมือ สนใจเข้ามาดูครับ มาจับมาจองก่อนประกอบเสร็จได้ หรือว่าจะพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ มาลองขับทดลองขับทดลองขี่กันได้ครับ ที่ตำบลหนองยางทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นุรถไถมือสองฮะ 0822388443 ครับ กับรถสวยชั่วโมงน้อยๆ ยางติดรถมาเดิมๆ 4 เส้น ชั่วโมง 1,586 ชั่วโมงครับ ฝากไปหน่อยครับผม